เอาหวัดดีพี่น้อง เอาเจอกันแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 3 สิงหานะพี่น้องเนาะ 2568 พี่น้อง เฮามาอัปเดตเรื่องสถานการณ์ระหว่างไทยกับเขมรพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็สงบแล้วพี่น้องนะ ก็ถือว่าสงบนะ ตามแนวชายแดนก็มีประปรายนิดๆ น้อยๆ เนาะ ตามเฮาที่เห็นนำตามคลิปดอกพี่น้องนะ เพราะว่าคลิปตามเฟซบุ๊กหรือว่าตามนั่นของทหารนะ เพิ่นสิลงมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ ดอกพี่น้องนะ ไปหาเบิ่ง มันมีภาพอันหนึ่งพี่น้องนะ คือ โอ้ น่าอุจจาระหลายพี่น้องนะ อุจจาระหลาย คือบ่มีเกียรติเลยพี่น้องนะ คือ เขามารบ เขามารบแล้ว แต่ว่าเวลาเขาสูญเสียหรือว่าเขาเสียชีวิตแล้ว แต่ว่าฮุนเซนบ่ยอมมาเก็บเอาซากเอาศพเขากลับบ้านพี่น้องนะ เฮาไปเห็นอยู่ในคลิปแล้วพี่น้อง โอ้ย คือบ่มีศักดิ์ศรีพี่น้องนะ บอกตรงๆ นะ ก็แปลกใจว่า แล้วทหารพวกนี้เป็นหยังจั่งพร้อมใจกันมาตายแทนฮุนเซนแท้ๆ พี่น้องนะ ทั้งๆ ที่เขาปล่อยให้มาตายแบบ โอ้ย บ่ต่างกับหมูกับหมาพี่น้อง ถ้าบอกตรงๆ นะ บ่ต่างกับหมูกับหมา หลายพี่น้องนะ หลาย หลาย หลายอีหลี <laughs> มันบ่คืออีมาลีมันเว้าเด้ มาลีมันบอกว่าห้าหกคนหนึ่ง ว้าย บัก อยู่บ่บัก 2,000 พี่น้องเอ้ย <laughs> นะ โอ้ย เขา ทหารพวกเขาเจ้าอยู่หน้าแนวนั่น แถวนั้นน่ะ เขาเจ้าบอกว่ากินข้าวบ่ได้เลย มันเหม็น มันเหม็นกลิ่นซากศพพี่น้อง เหม็นกลิ่นซากศพนะ ยามมื้อคืนก็คือกัน เขาบอกนี่นอนผวาเลย จักหมาหอนหมาเห่า เขาว่าน่ะ บางเป้งหน้าเป็นตาย้าน <laughs> โอ้ยเนาะ ฮุนเซนเป็นหยังบ่มาเก็บเอาลูกน้องเจ้าของกลับไปนะพี่น้องเนาะ หรือมันย้านเสียเงินนะ ผมว่าต้องย้านเสียเงินแน่นอนนะ เงินค่าทำศพคือบ้านเฮานี่แม่นบ่ล่ะ มันต้องเสียละ ขนาดบ่ต้องว่าเอา บ่ให้เสียผู้ละหลายดอก บางผู้ละ 50,000 นี่มันสิมีเสียบ่ แม่นบ่ มันปัดถิ่มเลยพี่น้องนะ โอ้ยนะ คันเฮาเว้าตามหลักมนุษยธรรมแล้วมันก็น่าสงสารน่าเห็นใจ ลูกเมียเขาเจ้าพี่น้อง ลูกเมียของข้าทหารกลุ่มนี้พี่น้องนะ บ่ว่าสิเป็นทหารชาติใดล่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเฮาสิเป็นคู่ศัตรูคู่ขัดแย้งกัน แต่ว่าเมื่อได้เข้ามาอยู่ในสนามรบ เมื่อมาเสียชีวิต มาตุยเพื่อชาติ มันก็เป็นผู้มีเกียรติหมดพี่น้องนะ เฮ็ดเพื่อชาติ เพราะว่าชาติไผชาติมัน แม่นบ่ล่ะ เรื่องอุดมการณ์ก็แล้วแต่หมู่เจ้า แม่นบ่ นี่แหละพี่น้องนะ <laughs> นี่คือระบบปกครองผู้เดียว หรือว่าเขาเอิ้นว่ามันคอมมิวนิสต์ บ่มีความรับผิดชอบอิหยังนะ บ่มีความรับผิดชอบ ตุยก็ตุยไปนะ บ่มีคุณค่า ชีวิตเนี่ยบ่มีคุณค่าอิหยังเลยนะ แต่ว่าก็แปลกพี่น้องนะ แปลกใจ แปลกใจว่า <laughs> คนกลุ่มนี้เหล่านี้เป็นหยังจั่งพร้อมใจสิไปพลีกายถวายชีวิตเพื่อ เพื่อมันคนเดียวพี่น้องนะ นี่ก็มันก็แปลกนะพี่น้องนะ สิว่าแกล้งโง่ก็แม่นพี่น้องนะ <laughs> นอกจากโง่อีหลี <laughs> นอกจากโง่อีหลีนะ ยอมบอกเลย บอกว่าโง่อีหลีนะ คันบ่โง่อีหลีมันบ่กล้าเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน บ่กล้าเว้าไปเดาๆ ดอกพี่น้อง เห็นบ่ มันยังมาขอให้มารักษาพยาบาล เห็นบ่ มึงดูล่ะ หน้าด้านหน้ามึนส่ำใด มึงดู หน้าด้านหน้ามึนส่ำใด ความคิดของมันนะ แล้วก็ช่วงนักการเมืองไทยเนี่ยก็สำคัญอยู่คือกันพี่น้อง นะ เอามนุษยธรรมมาเว้าแล้ว โอ้ย บ่ไปคิดเบิ่งแหน่ ตอนมันยิงมาถล่มโรงพยาบาลนั่นน่ะ จักว่ากี่นั่นเท่าใด แล้วโรงพยาบาลคนป่วยต้องย้ายออก อพยพออกจากโรงพยาบาลน่ะ มันจักกี่พันจักกี่หมื่นคน ออกจากโรงพยาบาลนั่นน่ะ เคลื่อนย้ายเวลาเขาไปน่ะ มันไปลำบากส่ำใด ได้มาเห็นเหตุการณ์นำเขาบ่ ได้มาอยู่นำเขาบ่ แม่นบ่ พยาบาล ความรู้สึกของพยาบาลตอนนั้นน่ะ มันเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะ แทนที่สิได้รักษาพยาบาลได้ดีๆ ต้องเคลื่อนต้องย้ายกัน อพยพกัน คนป่วยน่ะมันยุ่งยากส่ำใดแม่นบ่ เนาะ พวกนั้นก็เว้าแต่ได้ดีเจ้าของนะ คันอยากเอามันมารักษาก็เสียเงินเองติล่ะแม่นบ่ <laughs> พากันเสียเงินเองเลย แล้วก็มารักษา แม่นบ่ล่ะ พากันเสียเงินเอาเองนะ อย่ามาเอาเงินภาษีผู้อื่นไปเสียนำ แม่นบ่ เพื่อสิเอาไปรักษาศัตรูนี่ บ่เห็นนำนะ บ่เห็นนำนะ อยากรักษาก็ควักกระเป๋าตัวเองเลย จ่ายเองเลยนะ พวกมนุษยธรรมหลายแม่นบ่ โอ้ย เขาจะไปมนุษยธรรมหยังกับโจรนะ เขาจะไปดีหยังกับมันแม่นบ่ บ่แม่นมาเว้าเอาหรูๆ แล้วบีบให้คนอื่นเฮ็ดตามเจ้าของ บ่แม่นนะ บ่แม่น บ่แม่นนะ สถานการณ์แบบนี้เฮาต้องเบิ่งแม่น มันต้องแยกแยะนะแม่นเนาะ สถานการณ์แบบใดแม่นบ่ ที่ผ่านๆ มามีปัญหาบ่ บ่มีปัญหา หมอพยาบาลเพิ่นรักษา เพิ่นบ่ได้แบ่งดอกชนชั้นชนชาติแม่นบ่ล่ะ แต่ช่วงนี้ สถานการณ์แบบนี้ คนในประเทศเฮาเนี่ยมันก็หลายไปแฮงแล้ว รักษาเอาคนในประเทศเจ้าของเนี่ยให้มันสมบูรณ์ซะก่อนแม่นบ่ล่ะ จั่งสิไปเอาของมันมา มันจะเจ็บจะตุยก็เรื่องของมันล่ะแม่นบ่ มันบ่มีปัญญาสิรักษากันก็ปล่อยมันตุยติล่ะ แม่นบ่คั่น มันญาติฝ่ายใดบ่เฮาเด้ เขมรมา โว้ย นะ อันนี้ก็เว้าเป็นตาซังอยู่นะ นักการเมืองบางพรรคบางพวกพี่น้อง นี่เด้ นะ เว้าเป็นตาซัง เฮามากลับหาเขมรก่อนพี่น้อง <laughs> ได้ยินข่าวว่า ช่วงหลังๆ นี่ถืกทูตทหารนานาประเทศเขาเทมาแล้วพี่น้อง เขาเทมาแล้ว เพราะว่าเพิ่นมาสร้างภาพปลอมๆ สร้างภาพลวงโลก หลังจากทูตทหารเขาได้มาเห็นว่าฝั่งไทยน่ะมันเป็นจั่งใด มันได้รับความเสียหายแบบใด นะ ทูตทหารเขารู้จักพี่น้องนะ เพราะว่าเขาเป็นทหาร ทูตทหารเนี่ยแค่เขามองเขาก็ออก เบิ่งออกแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นในพื้นที่ แม่นบ่ครับ บ่จำเป็นต้องไปลวงโลกคือจั่งเขมร เขมรพาเขาไปขุดเอาระเบิดพุ้นแม้ตั้งแต่สมัยพุ้นแม้ตั้งแต่ โอ้ย <laughs> บ่แม่นนั่นเนาะ เบิ่งเด้อนะ เบิ่งดู มันสร้างภาพ มันก็สิคิดว่า เอ๊ะ มันอาจสิคิดว่ามันสิตั๋วได้ คือจั่งตั๋วเขมรนำกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ <laughs> โอ้ย เขาบ่แม่นเขมรเนาะ แม่นบ่ เขมรตั๋วเขมรน่ะตั๋วได้ แต่ว่าตั๋วพวกภายนอกมันตั๋วบ่ได้นะ ตั๋วคนภายนอกตั๋วบ่ได้ ตั๋วได้แต่เขมรนำกันนั่นล่ะอีหลี เขมรตั๋วเขมรกล่อมกันอยู่หั่นน่ะได้นะ ตอนนี้มาฮ้องหาสันติภาพ <laughs> มาฮ้องหาสันติภาพ พากันออกมาเดินขบวนตามถนนหนทางฮ้องหาสันติภาพ โอ้ย เขมรนะ หว่าง 2 เดือนคืนหลังแล้ว ฮ้องยั่วยุอยากให้รัฐบาลเฮ็ดสงครามกับประเทศไทย แต่ตอนนี้มาย่างฮ้องหาสันติภาพ เบิ่งความคิดของคนหมู่นี้นะ คันบ่โง่อีหลีบ่ได้นะ <laughs> โง่อีหลีบ่ได้ ปิ้นกลับไปกลับมาบ่มีผู้เชื่อถือนะ ตอนนี้ก็หักหลัง จอมหักหลัง ฮุนเซนนี่จอมหักหลัง จอมหักหลังอันดับ 1 เลยคือเขมร ฮุนเซนนี่แฮงร้าย ผู้นำเขานี่ร้ายเลยล่ะพี่น้องนะ ตามประวัติไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ตามประวัติผ่านๆ มาน่ะ หักหลังคนเขมรนำกัน หักหลังเวียดนาม หักหลังอเมริกา แต่ปานนั้นอเมริกาก็ยังไปจับมือกับมันอยู่ หักหลังล่าสุดหักหลังประเทศจีน <laughs> หักหลังประเทศจีน ส่วนหักหลังกับไทยนั่น จนคร้านหักหลัง <laughs> ปานนั้นไทยก็จั่งไปให้การอุปถัมภ์ค้ำชูมันอยู่ตลอด เห็นบ่ จักมันดีอิหยัง มันมีเวทมนต์อิหยังคักแน่แท้ซะเด้ แม่นบ่ บ่เข็ดบ่หลาบ บ่เข็ดบ่หลาบ อเมริกาคือกันนะ เดี๋ยวนี้ก็ไปจับมือกับมัน <laughs> นะ ให้ว่าจีนตอนนี้จีนนี่แสบจี๊ดฮอดหัวใจเลย เพราะว่าจีนลงทุนไปหลายเด้พี่น้องในเขมรน่ะ จีนลงทุนไปหลายนะ บ่ว่าสิเป็นท่าลงท่าเรือ บ่ว่าสิเป็นซีฮานุวิล สนามบิน ล้วนแล้วแต่เป็นเงินทุนจีนทั้งนั้นพี่น้อง เขาว่าเป็น ห้วย เขาคิดเป็นเงินไทยเป็นแสนๆ ล้านมาเด้เขาบอก <laughs> โอ้ เนาะ นั่นล่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิมีมาตรการตอบโต้ ถ้าเบิ่งได้จีนเขาจะตอบโต้แบบใด แต่ว่าเชื่อว่ามีแน่นอนพี่น้องนะ แต่ว่าจีนน่ะเขาบ่เฮ็ดเอาเองดอก แต่ว่าอาจจะมีตัวแทน อาจจะมีตัวแทนเนาะ อยู่ข้างๆ เฮาหมู่เราแถวนี้ล่ะ เบิ่งท่าแต่เบิ่งเด้อ ถ้าซ่อมเบิ่ง มันบ่สงบแท้นะ เขมรนี่บ่สงบแท้อีหลีพี่น้อง เขมรนี่บ่มีมื้อสงบนะ <laughs> ย้านแต่มันจะมามีผลกระทบกับประเทศเฮานำล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ติดกัน นี่แหละพี่น้องนะ มันมีเพื่อนบ้านที่มันเกเร มีเพื่อนบ้านที่มันปึกกระหลืน มันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องนะ มันก็ต้องทำใจพี่น้องเนาะ เฮาจะค่อยเบิ่งไปทางหน้าพี่น้องว่ามันสิเป็นจังได <laughs> ว่าจีนสิตบกะงอนมันแนวใดพี่น้องเนาะ เอ้าพี่น้อง สุดท้ายนี่ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีกินแซ่บ จั่งค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง จั่งค่อยพ้อกันใหม่ สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่